คำดีณัฐนนท์ทองขาวณัฐพลมาลัยวงศ์ณัฐพลสุจริตภักดีณัฐวุฒิก้องเมธีกุลรัตน์ติสอนเพิ่มเกียรติขจรทักษิณาวัฒน์คำแหงธนภูมิบัวงามธนกรสุขเสริมธามสุทธิทิติมั่นเขตกิจณัฐวุฒิ พิริยาปัญหารนันทวุฒิสุดใจนิราชาก้าวสุคนเนติพันธ์จงเจียมจิตบุษกรแหวนทองคำปฏิภาณเลิศพัฒนพันธ์เปรมอนันต์เวสีพกายวันวันพิรุณพงศกรแย้มพลอยพรวิไลเกิดอยู่พิมพ์วิไลนะชมนาพิลาวันพรมหารพิสิทธิ์เลืองเกษมวงศ์ พีรพลวิบูลกิจอาภากุลภัทราพรวันคำภากรกาญจนพันธ์พานุวัฒน์แสงสุขภูริชมพูภูวนัยแซ่กัวรณกิจฤทธิแผงรวิภาพรหมวงศ์วนัทพงษ์เหมือนบิดาวรพลประชานิยมวันเฉลิมบุตรศรีวารินนามปัญญาสิริพรอ้นคงสุภชัยสมคิด สุภลักษณ์ปุษภาคสุภวิทย์จรัสอุไรศิลป์สยมภูอิ่มละลื่นสุนิสายหดีเยาะสุนิทราเขื่อนเพชรสุพัฒน์กล้าหาญอโรชาสาลีสุขอุทัยวันบวรเวสะอุบลทาหอมกิตตานนท์สตาพิลมกิษดาวัฒนาเชื้อกิติธรเจียหลิมกิติศักดิ์เทศขำคุณานนท์รัตนจินดาวงศ์จักรพันธ์อินทนามจิตราพรกันธนะจิรายุทธศรีกรชลิตาม้าอุสาทิติพงษ์ป้องพันธ์ณวัฒน์ธรรมมีณัฐนนท์สุทธิอำนวยกูลณัฐพลมายาณัฐพัฒน์หยองทองเดชากล้าหาญธนกิจบำรุงโลกธนดลพาณิชย์เลิศอำไพธนดิตขันแก้วธนัทอุมาวิชนีทวัฒน์อย่างสวยทัชพลอมรจำ ทิติแก้วพิทักษ์ทิติเลิศสุทธิเมตตานภาพรกุลไทยนิธนาบุญมากปัญจมาพรฐานารัตน์ประวิทย์มักมีสุขพงศกรสุนทรเวชพงศ์พงศักดิ์บำรุงสิริพรทิพาจันทบุรีภัทรวุฒิ นาบุตรบุญพัชรีทองโพทองพิชยาชมพูพลภัทรพลพัฒพิภากรเมธาจรูนเกียรติคำจรรามนรงค์ศรีวิไลฤทธิเดชจันทบูรณ์ลักษมนบัวเกิดวัชรพลศรีสุบรรณสุภชัยสุภาสรสมภพแก้วสวีสสิทธิ์ปิ่นแก้วสหรัฐพุ่มซ้อนสุทินีพรมเอียดสุพรรณีเพียรกสิกรรม อดีศักดิ์ชีนะนางสุข อุดมศักดิ์กันทมหา กนกอ่อนวรภาพกัญญาจันเอี่ยม คารวุฒิสุททุสชิน คุติกองยาจารุวิทย์กมุตจิตติการหวานทองจิรวัฒน์มนัสทรงธรรมจิรยุไทยงามศิลป์ชนกการพิมพ์ดี ชมชนวัยสูงเนินชิสนุพงศ์สุวรรณลงชุตินันแสงมะเริงโชติการ่วมกุลกิจณัชชาโพจันทร์ณัฐการทองก่อมณัฐประคันสมบัตินุชวัว ณัฐวุฒิวิเชียรพงศ์ดาราวันพามาตันติกรเวชพานิชทัศนีละออรุ่งเรืองกิจทัศพงษ์ช่วยลำธัญพัฒน์สมศิริเทียนทวัฒน์แก้วเกลี้ยงนริศลา กีโรจนีณัฐยาอยู่ดีนาตยาทองเพนนุภาพรศรีใสธรรม ปริยนุชนิ่มนวลนิ่ม ปวริศสุ่มงาม ปริศรตันติภูสานนท์ ปัณวิทย์กังวานไกรไพศาล ปาริชัดวรมุนี ปิยธิดาพรหมภักดี ปิยรัตน์ลิ้มตระกูล ปุณณการเจริญมี พงศกร พรหมดวงศรี พงพลไพโรจน์กิจตระกูล พิมพ์ชนกสกุณี ไพลินพรหมวงศา ภัทรพงศ์กระเป๋าทอง ภูสาลิสาตันกันภัย มณีรัตน์ดวงแสงทอง ยลดาสุกเกษม รุจิลายอดคำ ศศิธรเจริญผล ศิวกรกลั่นสกุล สหรัฐมีวาสนา สิริพรบริพัตร สุชานาถแสนสุข สุทธิมนพรชาวชัยวงศ์ สุรักษ์ตันติวิพาท อนันต์ลักษณ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา อภิชยาสุวรรณโน อภิภูมิศรีประเสริฐวงศ์ อาริยาตรีอุทก พงพลไพโรจน์กิจตระกูล พิมพ์ชนกสกุณี ไพลินพรหมวงศา ภัทรพงศ์กระเป๋าทอง ภูสาลิสาตันกันภัย มณีรัตน์ดวงแสงทอง ยลดาสุกเกษม รุจิรายอดคำ ศศิธรเจริญผล ศิวกรกลั่นสกุล สหรัฐมีวาสนา สิริพรบริพัตร สุธานาถ แสนสุข สุทธิมนพรชาวชัยวงศ์ สุลักษณ์ตันติวิพาท อนาลักษณ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา อภิชยาสุวรรณโน อภิภูมิศรี ประเสริฐวงศ์ อาริยาตรีอุทก สิริพรบริพัตร ยลดาสุกเกษม ศศิธรเจริญผล อภิภูมิศรีประเสริฐวงศ์ อาริยาตรีอุทก ควรมิควรและจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท คณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชา ปริญญาเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต กนกวรรณธรรมชาติ กฤตณัฐอิสราลักษณ์ การศิรีปัญญาลิกานนท์ จรัญญาภาคเมธี จันทิมาโปกุล จรวีสิริ จิรายุทธลาธรรุ่งเรือง จุธามาศอรุณธีรกิจ จุลัยรัตน์ศรีมาลา ชนาภารัศมี ชมพูนุชวิเศษศักดิ์ ชลัดดาบุญไทย ธัญรัศมีสินทรัพย์ ธิดารัตน์คงสา นายิการองาม ปริยาภาทรัพย์เกิด พจมานจิตสำราญ ภัทรกันบำรุงหงส์ วรรณภานงนุช วลิศลาแช่มช้อย วีรวรรณเงินประเสริฐ อริยากภูพันธ์ อรุณรัตน์พันมาลี
ปริญญาเศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งกนกนวลราชสิงโห เขมิกาอังคสุพรกุล จิรประภากลิ่นน้อย ณรงค์ฤทธิ์ฟองอาภา ณัฐกฤษดาวเรือง ณัฐธิดาภูลสุข ดวงกมลภูลสิริเศรษฐ์ดวงดาวศรีโยธา ธัญพรน้อยมหาพรหมธีรวัฒน์สายสิงห์ พัชรประเวศจินดา พรหมสอนคำคง พรอุมาบำรุงศิลป์พระสิทธิ์ลิ้มสิริไพบูลย์พัชรพรรัตนพันธ์ พรหมนรินทร์ชื่นชีวัตเจริญ รวิพรพรประเสริฐ ฤดีรัตน์พันลิขิตอาภรณ์ลีลานันทวงศ์ วราพรเหลืองชนะชัย วิภูอ่อนโอภาส สรัญญาพวงแก้ว สิริลักษณ์ศิลป์อำนวย สถาปัตย์ทองเทศ สนภัทรสวามีชัย อภิชาเจียโง อาภานุชขุมทองปิยพันธ์ชัยนิธิกัน สถาปัตย์ทองเทศสนพัฒน์สวามิชัย ปริญญาเศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2กนิษริอภิมงคลกุล กนกพิษนิธิสุนทรพงศ์กนกวันแก้วมีจีนกรกนกแก้วแว่น กิติพงศ์สุวรรณจตุพร กุลนาถโชติไพรัตน์เกวลินตั้งบุญเกษม เกษรินมะลิจักริดเรืองขจร จินตนาเสือก้อน ชนิการดีการ ยานพัฒน์สุขสำราญณนิชาเผือกพิพัฒน์ณัฐภูมิสัมพันธ์สันติกูลธีรพัฒน์สำเร็จกิจ บุษกรอินทรพิทักษ์ บุษราพรแซ่ปัง เบญจมาศปัจจัยคา ปวรรณรัตน์หลิมเล็ก พรณพัฒน์เจริญเตีย พิชยาตั้งพรนพคุณภัคพลภาวนาวิวัฒน์ ภานุวัฒน์กรีติโชติวัฒนา รัตนาพรสว่างรัตน์ วันมณีโอสถานนท์ สรันรัตน์วงชาญศรี สศิวิมลสิริอัมพรกุลชัย สุกิตตาผู้เสือ สุจิตราพุ่มจีน สุธิมาวัฒนะ สุพิชชากองจันดี จุธามาศศรีพิทักษ์ ชนันชิดาพันธันกิจ เชิดศักดิ์เคียงสุวรรณ โพธิพันธ์ภูมิโคก มานิตาแว่นฟ้า วัสมนอิทธิธนกุล สรายุทธอินทอร สุทธิดาแก้วลาย จุธามาศศรีพิทักษ์ ชนันชิดาพันธันกิจ ปริญญาเศรษฐศาสตร์บัณฑิต กมลรัตน์ขุนวัฒน์ กฤตพรขำชัยภูมิ กวินวัฒน์วีระนนท์วัฒนกุล กอบโชคกำพลาสิริ กีรชาไกรวิลาส เกียรติวัฒน์โสกันธิกา ขวัญยอดแก้ว คงกระพันคลับคล้าย คณิสรผ่องใส จิรานันท์สามี จุธารัตน์นาคสวัสดิ์ ชวีวันจำนงฤทธิ์ ฉัตรพจน์ชมพูนุช ชนาการหิรันรุ่ง ชมพูนุชทองสันติ ชยานันท์ศรีตระกูล ชวัญญาบุญโสดากร ณัชชานันท์ขัตติสุรินทร์ ณัฐริกาดาราฤกษ์ นิชการสำเภาพล ทัศมนคูณขุนทศ ธนัทสอนรุ่งเมคารัตน์ ธนกฤษการจันโท ธนดลวินิตสอน ธนวัฒน์พัฒนกุล ธนชพรจันมั่งคั่ง ธัญธรจันยาเอก ธัญลักษณ์พงพันธ์ ธัญรัตน์กิ่งพุทธิพงศ์ ธิดารัตน์ผลเจริญ นรากรกาญจนะอาภากุล ณัฐภูวมาศ นันทวันแซ่ตั้ง นิชาภาพงวสา เบญญาภางาเกาะ ปนาลีศรีใหม่ ประภัสสรพิทักษ์ ปริสาอริยภูวกฤษ ปองนัททองชนะ ปัณฑธรกมลลาวัน ปิติภูมิทองลิ้ม ปิยสิริมาเสถียร พรณัชชาทองบุญชู พันจิราแสงงาม พร้อมจันทันมาพิทักษ์ พราวนภัสศรีทิพย์ พัชรพลคงภักดี พิมพิชชายังปากน้ำ พีรวัตรพื้นผา พุทธิพงษ์จิตจารุวัฒน์ พุทธิเศษวรดิตฤทธิกุล เพ็ญพิชาเอี่ยมละม่อม เพ็ญรัศมีศรีสนธิรักษ์ ภัคนันปานโปย ภัคกฤษเปรมปรี ภัคพลกระจ่างวิทยา ภัทรจารินวามชาติ ภัทรสุดาคงศิลป์ ภัทราพรวานิชคาม ภูมิระพีเปี่ยมพงสาร ภูรินัทศรีสะอาด มนทิดาบางแวก มนัชชนกมนตรี มินตราวงศาบุญโน ยงยุตรีนิคม ยนทิดาอู่อ้น โยธกาทุวัชชัย รัติการชนะสิทธิ์ รังสฤษดิ์สินประเสริฐ รัตวันแดงกระจ่าง รัชพงษ์สิงห์ทอง รัฐพลบัวหอม รัตนพรพลประชิด รัศรินเพชรสิริพัฒนกุล ลลิตาพงศินชัย ลลิตาสิงคร วชิรวิทย์จันทร วราพรวงสวรรค์ วลัยลักษณ์กลั่นวารี วศินีชาดา วัชรพลพงอารี วันวิสาเพียรมิตร วิทยวัฒน์พงกล่าวขำ วินโยรัตนะ วิภาพันธ์พิมพ์บรรเจิด วิลาวันมลิวัน สศิภาประสานพันธ์ สิรินยาเกตกุล สุภวัฒน์จังหวะเลิศ สมฤทัยกันเก่า สมฤทัยปลิวมา สัตบุตรแย้มสง สายทานใจน้ำ สิริยานีวรบูรณ์ สิริออนพิกุลทอง สุกฤตสุทธิธรรม สุธามาศคเม่นเขตวิทย์ สุนารีศรีแสง สุนิสาพันธ์ดำริ สุภานีภูศรีโสม สุรัตวดีนาควิโรธ สุวพัฒน์ศรีนางแย้ม สาวรักษ์สังคนัน แสงมุกดาเดชาประเสริฐ หัตถชัยยินเหี่ยว อภินพรกาญจนพันธ์ อมรรัตน์เกตแก้ว อัธวิทย์เสือป่า อรุสาเหมาะดี อัชราวัฒนสุขสันต์ อาณดาอุดมศิลป์ อนุสราเตชพนาลัย กนทการพลตรี กนกพลนาควิโรธ กนกศักดิ์เสรีเจียมปรีชา กฤตกรวิโรธพัทราสุข กิตตรินสุดประเสริฐ กฤติยาแก้วฉ่ำ กัญญารัตน์พันคอง กัญญาวุฒิตันติพงศกุล กันสุดาชูจันทร์ กาญจนทัศน์จิรปรมัตถ์ กาญจนาสิริ กาญจนาภาชวนารานนท์ กิติกูลนาคกุล กิติภพจันทวิมล กิติยาวงศ์รัตนไตรเมธ เกษราเพชรศรี ขวัญชนกกอวิเศษ ขวัญทิพย์พงทองเมือง ขวัญฤดีคงขวัญเมือง จินติการบัวชุม จิรัชยาเพชรน้อย ชนิษฐาสนหลี ชนทิชาภาภักดี ชนทิชาอินทรกำเนิด ชวัลลักษณ์สุขไทยสงฆ์ โชติกาทองอ่วม ธิตินันสิทธิฤทธิกวิน ธิติวรรณนาแก้ว ณัฐฐาสุขประเสริฐ ณัฐวรรณฉิมสุข ดารณีสิมมาโคตร ธนุพงษ์ลักษณโกเศษ ทัพเทพอัศวะสันติกุล ธนกฤษชบาแดง ธนวัฒน์ธนูแก้ว ธนจตุราบัณฑิต ธนชาฉายกุล ธนายุทธหวันปรัตน์ ทวันรัตน์เลิศนภาทรัพย์ ทันพิชาพวงชื่น ธัญนันท์ปฏิ ธำรงศักดิ์ใยแก้ว นนทวุฒิสุวรรณ ณภัสสรเกงกลางดอน นรมนวิจิตรกุลวงศา นันทวันบรรจบในเมือง นิสากรพันทหาร ประมัญญาทรัพย์สุข ปรัชญาคงสมุทร เปมิกาโพเหลือ ภัคพรแพทย์กลาง พงพัฒน์ท่าจีน พัชรพลเขาโคน พนัสรมพิมพ์ดี พลอยขันธพัฒน์ พันชิตาวิริยะทันกิจ พัฒนันทีรสรัญญานนท์ พิมวลันสิงห์ลอ ภควัฒน์นิลขะ พานุมาสุวรรณกีตะ พานุวัฒน์คนล้ำ เมธาวีเพชรกาศ เมธาวีเสนารัตน์ รังสีมารักวิเศษ รัฐศาสตร์กิริวรรณา รัติการมีชูพร้อม รัตนากรทองสุข วนัทนันรักจำรูน วราพรทิพวรรณ วิมลสิริเชื้อเหิม วุฒิเดชเผือกผ่อง สกุณิตชัยเนตร สราวิทย์จอกกระโทก ศาสตราปิ่นป้อง ศิรพัฒน์เดือนสิริรัตน์ สุพนัสสุวรรณารุณ โสภิตามาหุอิสลาม ศิรภพชัยมาศ สุชาดาดาวลอย สุริยพงศ์พิพัฒนพิวงศ์ อภิวัฒน์ซื่อตรง อรวรรณมุกดาสถิตกุล อริยาพรศรีเพชร อัศดาวุฒิกิจวัฒนาบูรณ์ อาริดาทิติมูล ไอสวรรค์แสงแก้ว วนัทนันรักจำรูน วิมลสิริเชื้อเหิม วุฒิเดชเผือกผ่อง สกุณิตชัยเนตร สราวิทย์จอกกระโทก ศาสตราปิ่นป้อง ศิรพัฒน์เดือนสิริรัตน์ สุพนัสสุวรรณารุณ โสภิตามาหุอิสลาม ศิรภพชัยมาศ สุชาดาดาวลอย วุฒิเดชเผือกผ่อง สกุณิตชัยเนตร สราวิทย์จอกกระโทก ศาสตราปิ่นป้อง ศิรภพชัยมาศ สุชาดาดาวลอย สุริยพงศ์พิพัฒนพิวงศ์ อภิวัฒน์ซื่อตรง อรวรรณมุกดาสถิตกุล อริยาพรศรีเพชร อัศดาวุฒิกิจนวัฒนาบูรณ์ อาริดาทิติมูล ไอสวรรค์แสงแก้ว อาริดาทิติมูล ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท คณะพาณิชยนาวีนานาชาติ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กชกรมณีฉาย การชนิดร่มรื่น ชนฤทัยคงสุวรรณ ณัฐธิดาทองกูล ธนพงษ์ชูเกษร ธนพรเพชรแสง ปาลิตาทองดำริ พัชรพรอัคราพร อนัญญาสุทธิรักษ์รัตนะ อัศราวุธบวงสวง กิติโชคอังโชติชัชวาล ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง กนิกาแก่นไทย เจนจิราจิตวุฒิ ยานิสาจันพานิช ทิธิตาสาสัง ณัฐนิชาแก้วคงยืน ณัฐยาใหญ่บก ณัฐยาสว่างใจ ธนาชาติพรหมหีต ปลายฝนปาสานี ภาสินีหอมชิด วราพรดงพระจันทร์ สุดารัตน์สวัสดีสถิต อริสราดลเขียว ธนพัฒน์มั่นคง ปณิธิหยงสตา ปานเทพครัม พีรวัฒน์ตันทวัฒนธนากุล ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง ชินภัทรวิสุทธิสุรภูล นภัสพลธนบดี ปรางวลัยหานยิ่ง สรวิทย์ฉัตรตะวัน ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต กัญจนาพรอินคง กัญญานีแสนเพชร เกรียงไกรกำแก้ว เกียรติศักดิ์กำแก้ว จันจิราพรหมวิชัย จิรวัฒน์จุ้งลก ชุมพลวงสุมาลี ชัญญานุชบุญศิลป์ โชคชัยทองเนื้อขาว ณรงค์ศักดิ์ปัญจทวี ณัฐวุฒิทองมโนกุล ดลยาทรัพย์เขื่อนขัน ทิฏฐิชาบุญญาติสัย ธนพรจันทรวงศ์ ธนพลวีระโพประสิทธิ์ ธนารีโพจันทร์ ทันสิริผู้สิริงามตระกูล ธิดาชนกแสงโพลง นพศรภูลทอง นราธรปาวัน นันทนักสุขพอดี ปลางทิพย์เตียวย่อง ปวีนาพงทลุง พงศธรบุญชู พรกนกรุ่งเรือง มนรดานาดี มนศิชาขาวนวลศรี มุนินวรัตน์ทับช้าง ยอดระดาเทพสุขดี ลภัทธิรัตน์นิธิสิริกุล ลักษิกาศรีหงทอง วรรณพรเจริญไกล วิลาสินีจันกระจ่าง สอนยารัตน์ทองจำปาศศิลักษณ์ผ่องรัตนชัย สุภการลิ่วเวหา สกุลรัตน์หานตุล สถาปกรณ์คงสกุล ศักดิ์จุติชอบ สุดาพรตุมโคตร สุภัตราพลมนตรี สุรัตน์นวกะ สุริวัลคำป้อง อนิชามนทา อวิรุธอินทศร อัญชิสารัตนตั้งตระกูล อาทิตยาหมวกมณี อาเนตรนนทะ อุมาพรสังขริม เกียรติศักดิ์เจียวรำ จักริดศรีเอียด เฉลิมวุฒิชาโคตร ชาวกรจันไตร ชัยกรมีเสือ ชุติพงษ์ภูมิมะนาว ณัฐนันท์คงถึง ณัฐพงษ์ศรีวิมาน ณัฐพลเจริญขำ ดุสิตจิตไทย ต้องคันลองทองแผ่น นพพลพลสมบัติ นฤศรสวัสดิสาร นิพัฒน์ปราดราคิน ปกรณ์ชัยทองศรี ปัณณธรมณีสว่าง พรพวิชชอบใจ พิรุณอุปกิจ พุทธพงษ์มานะวุฒิ รวิพาสเพชรนวล วรปัตสุตมา วราพรดลชม วิทวินห้าสัง วีรพัฒน์ยิ้มละไม สุภกิจคล้ำสิริ สรวิทย์ตุ้ยสิริ ว่าที่ร้อยตรีอาทิตย์ทั่วเทพพิทักษ์ ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต กรพัฒน์ประจันเสน กิติภักดิ์วงศรัตนวุฒิ กันติทัศน์กฐินเทศ กิติศักดิ์อินเสน คณินแสงสี จรัญไสยวัฒน์ จามิกรชนสถิตไพศาล จารุกิจศิลาทอง จิรพลจงใจลาน จิรศักดิ์รัตมานะ จิรารัตน์นุเคราะห์วัฒน์ ชิสนุพงษ์บุญจีน ณัฐพงษ์แตรวงศ์ ณสุดาโอปาก ธนกรดารักษ์ ธนพลหาภา ทศมาแสงเจริญ ทัชพลผู้ชัย ธัญญารัตน์มนทา ธีรเดชพันทวี ธีรวัฒน์เข็มจริยา ธีรเดชมีเพียร ปวิชยาคล้ายฤทธิ์ พุทธิเมธชื่นมนัส ภัทรพงษ์นุชเขียว พานุพงษ์บุญมี ภาสนสอนสะอาด ภูมิพลทนเดช รัตนวลีภูมิสิริ วสันต์พรชุมชาติ วิชพงษ์สอนศรีใหม่ วีรพัฒน์กล้องสริ วิทพรฉลองไกรเดช สวิตาหนอง จันหนองไซ สหรัฐนอเคน สิทธิกรภูตโนด อภิสิทธิ์ จิระอานนท์ อานัทฉัตรปทุมทิพย์ อารยาภูลสิริ เอกมลสุดใจ เอกปวีหมีเฟื่อง ภูมิพลทนปั่น รัตนาวลีมูลสิริ วสันต์พรชุมชาติ วิชพงศ์สอนศรีใหม่ วีรวัฒน์ก้องสนอ วุฒิพรฉลองไกรเดช สวิตาจันหนองไซ สหรัฐหนองสีแคน สศิกรภูลตโนด ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม